มาพร้อมๆทำไม่ทันโดนลูกค้าด่าเหมือนกันก็ทำคนเดียวทำยังไงเขาสั่ง5 ถุงพอทำเสร็จไป3 ถุงพอชวนสามีเขากลับขึ้นรถเขาบอกไปไม่กินแล้วป้าก็เลยถามบอกว่าแล้วไป3 ถุงนี้ทำแล้วทำไงล่ะไม่รู้สิเขาว่าอย่างเงี้ย <laughs> พอดีลูกค้าอีกคนเขาบอกโอ้โหผมมา2 เที่ยวยังไม่ได้กินเลยโปะมาให้ผมเลย แม่ชื่อแม่จุกก๋วยเตี๋ยวร้านแม่จุกอ่ะก๋วยเตี๋ยวเนื้อกับหมูแล้วก็มีข้าวผัดไข่ผัดกะเพราผัดพริกแกงผัดพริกอ่อนหมูกระเทียมเนื้อกระเทียมทำเองมาตลอดเลยไม่เคยซื้อกระเทียมอะไรต่ออะไรถ้าซื้อของมันไม่มีกากหมูไม่มีอะไรไงธรรมดา20พิเศษ30 40มี50มีบางคนเขากินจุข้าวกะเพราหมู35ไข่ลูกหนึ่ง5 บาทวันหนึ่ง500-600ก็พออยู่ได้ขอยังจะไม่ให้เป็นไรเช้าตื่นมาก็ออกมาร้านได้ใช้ได้เสนาตรงนี้หัวเวียงเทศบาลบ่าย 2บ่าย 3ไม่ค่อยได้หยุด